สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืนลูกซองแฝดนะฮะลูกซองแฝดนะฮะ ซึ่งเป็นกระสุน เนิฟนะฮะกระสุนเนิฟเป็นกระสุนเนิฟแบบนี้นะฮะใส่กระปลอกแบบนี้นะฮะ ปลอกเหมือนเป็นลูกซองเลยแล้วก็ใส่ไปแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเป็นกระสุนเนิฟนะฮะปั๊บนะฮะ ให้ดูทั้งด้านนี้นะครับแล้วก็ ด้านนี้นะครับ นะฮะ ก็บรรจุง่ายมากก็คือ จะเห็นแป้นกดตรงนี้นะครับแป้นกดตรงนี้ก็เป็นการกดให้แบบลำกล้องมันลงมานะฮะหักลงมานะฮะดูให้จับตามไม่ดีกดนี่นะฮะปึ๊บ เห็นไหมฮะลงมา ตอนนี้มันมีก้านตรงนี้มันจะเป็นตัวอัดลมนะฮะ แรกเนี่ยเหมือนปืนอัดลมนะฮะ แล้วเราก็ใส่ กระสุนที่เราใส่ในปลอกแล้วนะฮะปลอกเหมือนปืนเหมือนเป็นลูกซองเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ นะฮะใส่อย่างนี้ แป๊บ เราให้ดูว่ามันจะมีสปริงเห็นไหมฮะสปริงอยู่2ตัวตรงเนี้ย มันจะทำให้แบบเวลายิงไปแล้วเนี่ยปลอกมันจะดีออกมานะฮะ ใส่ไปก่อน อันนี้คลิก อีกนัดหนึ่ง นะครับ จะให้ดูนะฮะใส่ไปนะฮะ จะให้ดูอย่างนี้นะฮะ พอเข้าตรงเงี้ยงเนี่ยเงี้ยงแรงๆเนี่ย มันก็จะแกลกเห็นมันจะแกลกนะฮะเพราะตัวนี้จะเป็นตัวสปริงดีดให้ปลอกออกมานะฮะแล้วก็ ขึ้นลำนะครับ ให้เรายิงไปที่กระป๋องนะฮะ ผมจะยิงไปที่ ขวดน้ำเปล่านะครับ ไม่โดน ไม่โดน ไม่ <laughs> เป็นไรฮะ พอเรายิงเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะกดตรงนี้นะฮะ ด้านนี้ จะให้ดูเลยนะฮะ กระสุนก็จะเดี่ยงออกมาเห็นไหมฮะ ดีออกมา ดีออกมานะฮะดีมากเลยครับ เล่นแล้วสนุกมากครับปืนกระบอกนี้ครับ ขอบคุณครับ